เคยได้ยินเขาว่า
ความสุขบ่จำเป็นต้องใช้เงิน มันก็แม่นอยู่ว่าสำหรับคนบ่มีหนี้มีสินสำหรับคนบ่มีหนี้มีสินอยู่แบบพอเพียงเป็นจุดสุดยอดอยู่แล้วสำหรับฉันแล้วบ่มีเงินขับเคลื่อนเจ้าของเงินยังเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตต้นทุนชีวิตของคนเฮาแต่ละคนบ่คือกันบ่คือกันปัญหาก็บ่คือกันมีหนี้มีสินก็บ่คือกันทุกสิ่งทุกอย่างบ่คือกันจักอย่างวิถีชีวิตแต่ละคนต่างคนต่างดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮ็ดเพื่ออนาคตเพื่อมื้อข้างหน้าดีแต่สำหรับฉันแล้วตอนนี้สิ่งที่ฉันสู้มาตลอดบ่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่ฝันเอาไว้แต่ให้กำลังใจเจ้าของคลิปของฉันนั้นฉันสร้างออกมาสร้างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
สำ แต่ เงิน มี ปัญ มี ทุก อย่าง ขึ้น สิ่ง มัน ได้ ทุก สร้าง เว้า
ก็คือฉันถอดอารมณ์ออกมาก็คือฉันเบิ่งคลิปคนแรกก็คือฉัน
ไอ ได้
เพราะฉะนั้นแล้วทุกคลิปของฉันคือการสร้างแรงบันดาลใจให้เจ้าของเฮาบ่สามารถเอาปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเว้าบอกผู้ใดได้แต่เฮาก็ฮู้แก่ใจว่าเฮากำลังสู้กับอีหยังอยู่การดำเนินชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นของฉันมีเยอะแยะมากมายในหัวในสมองที่ต้องให้คิดเพื่อให้การดำเนินชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละเว็นของฉันนั้นผ่านไปได้เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่ฉันกำลังเจออยู่ก็คือการบ่มีเงินการมีหนี้มีสินที่ต้องสู้สำหรับคนที่บอกว่าเงินบ่สำคัญนั่นคือเขาบ่ได้มีหนี้มีสินอยู่แบบพอเพียงได้แล้วแต่สำหรับฉันแล้วการปรับสภาพมาให้อยู่แบบพอเพียงนั่นเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าการได้อยู่กับเจ้าของในมื้อที่เฮามีปัญหาเยอะแยะมากมายที่ต้องมันไปให้ได้การบ่ปล่อยตัวเจ้าของให้ว่างการหาเวียกมันสามารถตอบโจทย์ได้รีวิวชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นของฉันนั้น
ต้อง เฮ็ด การ ถามว่าฉันอายบ่
ความเป็นจริงของชีวิต
สำหรับฉันแล้ว
ฉันเคยผ่านในจุดที่รับตัวเองบ่ได้จนสิเป็นบ้าโตเจ้าของบ่อยากเจอผู้คนมันคือช่วงจังหวะชีวิตที่ใจเฮายังอ่อนแอ
เครียด เก็บ นั่นมัน สำหรับฉันแล้ว
ฉันยังโชคดีที่ได้เจอคู่ชีวิตสามารถมองตากันก็เข้าใจกันได้ว่าเฮากำลังสู้กับอีหยังอยู่แต่ละมื้อในแต่ละเว็นของฉันช่วงจังหวะขาลงของชีวิตตลาดเงียบแฮงก็สิได้ยินเสียงจากพ่อบ้านฉันว่าไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่บ้านบ่เฒ่าคือเสียงของกำลังใจชีวิตของฉันจากนั้นเป็นต้นมาฉันก็จับนั่นจับนี่
ที่เฮา ว่า แต่ ช่วง ตลาด ฉัน กลับ นี่ หลัง พยายาม
ทำจิตใจตัวเองปรับสภาพตัวเองใหม่อยู่แบบพอเพียงที่ติดศูนย์กำลังใจของฉันเกินร้อยที่ฉันจับสอบจับเสียมผักดินแห้งๆแนมเห็นสายตาหลายสายตาคิดว่าบ้าไปแล้วมาปลูกผักหนาแล้งสำหรับฉันแล้วที่ฉันแบ่งเวลาในแต่ละมื้อผู้เฮ็ดฉันก็สิฮู้คำตอบและความหมายของการเฮ็ดของฉันส่วนผู้ใดสิคิดจังใดนั่นมันคือปัญหาของเขาซุมื้อนี้ฉันบ่ได้สนใจเก็บขยะจากปากผู้ใดมาใส่ในใจหัวสมองฉัน
แต่ คือที่ ปลูก ฉัน คง เป็น แต่สำหรับ ฉัน ฉัน เพราะ ตอนนี้
คนที่ฉันต้องแคร์ที่สุดก็คือคนในครอบครัวของฉันขยะจากปากใครนั่นมันบ่ได้เกี่ยวกับฉันเลยเคยเสียเวลากับจุดนั้นแล้วที่แคร์คนอื่นที่แคร์คำเว้าวิพากษ์วิจารณ์เกือบทำให้ชีวิตฉันเดินต่อไปหน้าบ่ได้แล้วคือคำตอบที่ฉันมาอยู่กับต้นไม้แบบบ่สนใจผู้ใดปลูกและตุ้ยฉันก็ปลูกใหม่ใจในสิ่งที่ฉันเฮ็ดเฮาใช้ชีวิตแบบบ่ได้แคร์อีหยังแล้วได้สนใจคำเว้าภายนอกใจดีๆชีวิตที่ดีขึ้นมันก็เกิดขึ้นกับเฮาธรรมชาติเยียวยาจิตใจฉันได้สร้างสุขน้อยๆของฉันเป้าหมายสำหรับฉันว่าฉันกำลังเฮ็ดอีหยังขอบคุณ
ส่วน เลย จุด จน นี่ ปลูก สน เพราะ บ่ได้ กำลัง เอง สวน ที่เป้า อยู่
FC หลายๆเด้อจ้าเด้อคอมเมนต์มาให้ฉันอ่านว่าเบิ่งคลิปฉันแล้วแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกทีนึงคอมเมนต์เพราะว่าคลิปฉันมีประโยชน์ทำให้ฉันมีใจ
มี บอก แรง บาง
ฟูๆ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การถ่ายทอดอารมณ์ชีวิตของคนสู้ชีวิต ชีวิตที่บ่สมบูรณ์แบบ แต่เฮาสามารถสร้าง
แต่เฮาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้หมู่ได้ ขอบคุณเพื่อนๆ มากนะคะ หลังจากเฮ็ดภารกิจที่สวนเรียบร้อยแล้ว มาฮอดร้านขายของก็มืดค่ำพอดี กลับมาฮอดก็เก็บร้าน ซอยกันเก็บร้าน ได้เวลาปิดร้านพักผ่อน น้องที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อสู้ๆ เด้อจ้า